อ่ะสวัสดีครับผมนาดน้ำน้อย ก็มีพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านเนาะ ถามมาบอกว่าให้สอนดูรถไถฟอร์ด หกพันหก หน่อย ห้าพัน หน่อย ก็ เดี๋ยวก็ผมจะมาทำคลิปค่อนข้างละเอียดหน่อยแล้วกัน อันนี้สอนดู หกพันหก ก่อนนะ ผมพูดถึง หกพันหก แต่รถผมไม่ได้ หกพันหก เต็มตัวนะ คันนู้นเป็น ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด อ่า คันนี้เป็น ห้าพันหกสิบแปด อ่ะแต่วิธีการดู หกพันหก ข้อดีของ หกพันหก นะครับผม ก็ถ้าในตระกูลเพลาเดียวนะ ผมว่ามันอะไหล่ถูกซ่อมง่ายสุดแล้ว คือขี่ขี่ไปแถวไหนช่างก็ค่อนข้างจะซ่อมเป็นครับผม คืออะไหล่มันถูกซ่อมง่ายนั่นแหละครับผม คือแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ตัวอะไรเป็นหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์อะไรไป อันนั้นก็ เป็นเจ็ดเป็นแปดอะไรไป อันนั้นก็ มันแรงมันใหญ่ก็จริง แต่คุณต้องคำนึงถึงว่าถ้ามันซ่อมมันแพงประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าพูดถึงในการทำไร่ในตระกูลเพลาเดียว ผมว่ามันโอเค ใน หกพันหก นะ อ่ะเดี๋ยวสอนวิธีการดูแล้วกัน อันนี้เรื่องเครื่องนะ ถ้าเรื่องเครื่อง ไอ ดี ตัวเนี้ย จะกลม ถ้าเป็น หกพันหก นะ ไอ ดี กลม แล้วก็เติมน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้ จะไม่เป็นอยู่ตรงนี้ละ อ่า จะอยู่ตรงนี้ อ่า สังเกตแค่นั้นยังไม่พอนะ ไอ ดี กลม น้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ แล้วก็รหัส รหัสตัวนี้เนาะ รหัสนูนเนี่ย รหัสหล่อ ไอ้เลขคงเลขเครื่องเราไม่ต้องไปดู รหัสหล่อเนี่ย รหัสหล่อมันก็จะเป็นอะไร D I N N D หนึ่ง D ห้า อะไรก็ว่ากันไป ลงท้าย ลงท้าย ต้องลงท้ายด้วยตัว J เท่านั้น ครับผม ต้องลงท้ายด้วยตัว J เท่านั้น ถ้าลงท้ายด้วยตัว H คุณเจอแล้ว คุณโดนเป็น ห้าพันหก หรือถ้าเขาเจียลบไป แสดงว่าเขาหมกคุณแล้ว สันนิษฐานได้เลยไปประมาณนั้น เพราะว่าถ้าไม่ใช่ตัว J เดี๋ยวผมมีรูป เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกัน ว่า ตัว J มันเป็นยังไง มันก็จะเป็นรหัสหล่อนูนมาอย่างนี้นะหล่อมากับเสื้อ อ่ะถ้าเขาเจียลบออก แสดงว่า สันนิษฐานเลยหนึ่งมันเป็นเครื่อง ห้าพันหก เครื่อง ห้าพันหก นะครับผม ก็จะเป็นทีหนึ่งทีสองทีสามอะไรนั้นก็แล้วแต่ผมว่ามันเป็นบล็อกหล่อ มันไม่เกี่ยวกับความแรงความอะไรหรอก คือเพราะว่าอะไหล่ทางในมันใส่อันเดียวกัน มันเป็นบล็อกหล่อมากกว่า แต่ถ้าเป็นเครื่อง ห้าพันหก ข้อเสียแรงม้ามันน้อยกว่า หกพันหก มันไม่ใช่เป็นรุ่นที่นิยม เหมือน หกพันหก ผมว่าใน ในการเปรียบเทียบเนาะ ห้าพัน ไอ้หกแปดเนี่ยคล้ายๆเวฟร้อยอ่าเวฟร้อยเวฟร้อยตัวเก่าอ่ะอ่าไอ้หกพันหกเนี่ยนะก็จะเป็นเหมือนเวฟร้อยยี่สิบห้าไอ้พวก อาร์ เอส ไอ อ่ะเออประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นถ้าเปรียบเทียบมอไซค์อ่ะนะไอ้นี่ประมาณเหมือนเวฟร้อยไอ้นั้นร้อยยี่สิบห้าอ่าที่เขาเรียกกันร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าอ่าไอ้พวก อาร์ เอส ไอ นะไม่ใช่ประวงประวานอันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นใหม่เกินไม่ดี ไอ้ อาร์ เอส ไอ นี่คือตำนานละอืมมันเป็นรถตำนาน หกพันหก ก็ประมาณนั้น ห้ามเป็นตัว H ถ้า H เนี่ยคือเครื่องแรงม้ามันน้อยอ่าเครื่องแรงม้ามันน้อยนะครับผมพอแรงม้าน้อยปุ๊บแล้วเขาเอามาชนทำและตรงเนี้ยมันเติมน้ำมันเครื่องตรงนี้เหมือนกันอ่ามันไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องตรงนี้ถ้าอันเนี้ยก็สังเกตมันเป็น ห้าพัน แต่ถ้าอันนั้นมันจะเติมน้ำมันเครื่องตรงนี้แต่เป็นเครื่อง ห้าพันหกร้อย เป็นเครื่อง ซีซี น้อยแรงม้าน้อย ถอดออกมาเนี่ยคุณจะรู้ว่าลูกสูบมันอะมันจะเท่าหกแปดลูกสูบมันเท่าหกแปดประมาณนั้นแรงม้ามันเลยน้อยมันเลยอัพความแรงอะไปได้น้อยว่างั้นเถอะแรงม้ามันไม่ถึงมันก็จะเหนื่อยหน่อยพอละขับก็ประมาณนั้นแล้วก็เรื่องเกียร์เรื่องเกียร์ถ้า หกพันหกร้อย เนาะ มันก็จะมีรหัสเนี่ยไออย่างถ้า ซี ห้า เนี่ยส่วนมากจะเป็นหกแปดเป็น slow สั้นอย่างไอพวกโน้นนะคลิปที่แล้วอ่า slow สั้นแต่ถ้า หกพันหกร้อย มันจะเป็น slow ยาวอย่างนี้แหละอืม slow กับเกียร์จะอยู่ใกล้ๆกัน slow ยาวอ่า ก็จะเป็นส่วนมาก อันเนี้ยยังเป็นเจ็ดเจ็ดอยู่ ถ้าเป็น ดี หนึ่ง ดี สอง นี่ก็เนี่ยบางทีน่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดอยู่แต่ถ้าเป็นพวก D D ไปเยอะๆแล้วจะมีหน้าต่างอ่าหน้าต่างตรงเนี้ยแล้วมันจะมีน้ำมันจาก เนี่ย นี่น้ำมันอย่างเนี้ยเข้ามาคือมันจะมี torque ว่างั้นเถอะหกพันหกร้อยข้อดีคือมันจะมี torque เพิ่มขึ้นมาเพราะว่ามันมันจะอัปเกรดไปจากพวก ห้าพัน แล้วเพราะว่าถ้าไม่ไหวเนี่ยสับ torque มันก็จะช่วยขึ้นไปได้อีกกำลังเออประมาณนั้นแต่บางคนไม่ชอบก็ถอดออกอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้ามีแล้วมันสมบูรณ์ผมว่ามันโอเคเลยล่ะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเล็กหน้าต่างใหญ่อะไรอันนั้นก็ว่ากันไปแล้วแต่ชอบก็ถ้าเป็น หกพันหกร้อย มันจะมีสายมาแล้วจะมีหน้าต่างจะเป็น ดี สี่ D อะไรขึ้นไปนะที่ผมเห็นส่วนมากแล้วก็เกียร์เนี่ยคอเนี่ยมันจะเป็นคอคอยาว คอยาวนี่เขาว่ากันนะก็มันก็จะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าพวกเกียร์คอสั้นประมาณนั้นถ้าเกียร์กลางนะถ้าเกียร์คอสูงอย่างเงี้ยนะอ่าถ้าเกียร์คอสูงก็แล้วแต่ชอบจะมีคอสั้นคอสูงไอ้ D เนี่ยมันจะไปเป็น D ประมาณ ดี สี่ นะ ดี สี่ ขึ้นนะ ประมาณนั้นแล้วก็จะมีหน้าต่างเล็กหน้าต่างใหญ่อันนั้นก็แล้วแต่ชอบถ้าในตระกูลหกพันหกร้อยที่ผมเห็นมาก็ประมาณนี้อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ อ่าใครจะมองว่ารุ่นไหนดีรุ่นอันนี้อันนั้นก็ว่ากันไปแล้วแต่คุณแต่ผมผมมาเล่าในถึงประสบการณ์ของผมว่าประมาณนี้แล้วก็เรื่องท้ายวิธีการดูท้ายหกพันหกร้อยดูยังไง ปุ่มปรับเนี้ยจะมีสองปุ่ม สองปุ่มอันนี้ของผมมันจะมันจะเป็นออกไปทางหนึ่งศูนย์ละเพราะว่ามันจะเป็น control ที่ปรับอัตโนมัติละเอียดขึ้น ละเอียดละถ้าเป็นตระกูลหกพันหกร้อยตรงนี้จะหมุนตรงนี้ก็หมุนแล้วถ้าเป็นมันเป็น draft ต่ำนะตรงนี้มันจะสับขึ้นกับสับลงจะเป็นขาสับขึ้นกับสับลงอัตโนมัติจะไม่มีปรับแก๊กแก๊กเป็นละเอียดอย่างนั้นแล้วก็จะมีกองอ่าสังเกตมีกองอยู่ตรงนี้ กองให้อยู่อยู่บนพักเท้านะอย่าอย่าเอาอยู่ล่างพักเท้านะ ต้องอยู่บนพักเท้าเพราะว่าปั๊มขาวจะถูก อ่าปั๊มขาวจะถูกแล้วก็น็อตตัวเนี้ย ถ้าเป็นหกพันหกอ่ะมันจะมีซ้อนมาอีกตัวนึงมันจะมีซับในมาอีกตัวนึงเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยน็อตตัวเนี้ยเนี่ยน็อตที่ขันเนี่ย มันจะมีมันจะมีโผล่มาอีกตัวนึงจะเป็นหกพันหกอันนั้นหกพันหกแท้ เต็มแท้เลยแต่ของผมเนี่ยมันเริ่มกลายขึ้นมาแล้วอ่า จะจะออกเป็นสไตล์หนึ่งศูนย์แล้ว แล้วก็จะมีน็อตเบอร์ยี่สิบแปดเนี่ยของผมเนี่ยถ้ามีน็อตเบอร์ยี่สิบแปดตัวเนี้ย อัตโนมัติจะปรับได้ละเอียดขึ้นระบบอะนะ อัตโนมัติจะปรับได้ละเอียดขึ้นปั๊มแดงใหญ่เหมือนกันปั๊มแดงเข้าหกพันหก อ่านั่นแหละแล้วก็หลักๆอีกทางนึงคือถ้ากองอยู่นี่ก็จริงบันไดลิง บันไดลิงห้ามเป็นจะงอยห้ามเป็นงออย่างนี้ ห้ามงอผมบอกเลยนะห้ามงอต้องเป็นบันไดลิงตรงอย่างนี้ อ่าถ้าหกพันหกนะที่เขาเล่นกัน อ่าที่ที่ที่ผมชอบเออท่านจะชอบไม่ชอบอะไรนะอันนั้นก็แล้วแต่ท่านในที่ผมดูนะเพราะว่าตัวนั้นอ่ะค่อนข้างจะจะลวนง่ายเสียง่ายกว่าว่างั้นเถอะเออครับผมไอ้บันไดลิงงออย่างเงี้ยครับผมกองอยู่นี่ก็จริงต้องดูบันไดลิงด้วยบันไดลิงต้องตรงอย่างนี้อ่านี่อีก หนึ่งเคล็ดลับเหมือนกัน ก็บางท่านเขาก็จะไม่ค่อยบอกกันเนาะเรื่องพวกนี้ผมบอกเลยนะ จริงเพราะว่ามันมัน มันเป็นบางบางที่นี่มันคือความลับเลยนะ หรือเปล่า <laughs> แล้วก็เนี่ยก็ ดี สี่ ดี สี่ ดี อะไรขึ้นไปเงี้ยก็จะเป็น หกพันหก ไอ้รหัสพวกนี้ก็อันนั้นก็แล้วแต่ไม่ต้องไปสนใจมันมากมายก็นี่เนี่ยดู ดี สี่ แล้วก็กองอยู่นั่นบันไดลิงห้ามงอท้ายนะอืม แล้วก็ถ้ามีน็อตเบอร์ยี่สิบแปดอย่างผมก็ อัตโนมัติจะปรับละเอียดขึ้นอันนั้นก็แล้วแต่ชอบอ่าถ้าเอาเป็นรุ่นเก่าก็มันก็จะสับขึ้นสับลงเหมือนคันนู้นเหมือนหกแปด อ่าได้เหมือนกันครับผม แล้วก็หลักๆอย่างอื่นก็ตรงไหนไม่ออกไม่ดามก็โอเคอย่าอย่าไปให้มีแบบ รัดมีอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ ยังไม่ค่อยดีแหละมันก็จะไม่ดีเท่ายังไม่มีรอยรัดว่างั้นเถอะไม่มีรอยเชื่อม ประมาณนั้นควานเคินก็ดู ว่ามันแน่นมันหนาอยู่ไหมอ่ามีรอยร้าวรอยแตกไหมอ่าวิธีการดูก็ประมาณนี้ครับผม รถเนาะ ในรถไถฟอร์ดถ้าคน ไม่รู้นะเอาเอาเป็นผมดีกว่าไม่ใช่ถ้าคน ผมชอบสีแบบ ไม่ทำสีใหม่ ชอบแบบแห้งๆ ไม่ชอบทำสีใหม่ ผมว่าคือแห้งๆเนี่ย มันดูง่ายมันไม่ได้พ่นทับไว้ไม่ได้เห็นมันอันนี้มันเห็นเนื้อเหล็กเห็นอะไรง่ายๆเลยนะแสดงว่ารถมันไม่ค่อยได้หมก ถ้าเมื่อไหร่ที่ว่าทำสีหนาตึกนะ <laughs> เดี๋ยวพอคุณซื้อมาคุณก็จะรู้แหละว่าถ้าเกิดบางที่ที่เขาไม่ได้เปิดร้อยนะเออมันก็จะแบบโอ้โหคุณเจอ บางครั้งมันก็จะหมกมาเยอะแหละเออแต่ถ้าเกิดเป็นแบบดูแห้งๆดูแบบเหมือนพระเออดูแห้งๆดูแบบ พระเขายังไม่ไม่ชอบปัดทำสีเลยเออแต่ถ้าคุณชอบสีใหม่สีอะไรอันนั้นอันนั้นแล้วแต่คุณนะครับผมไม่ว่ากันในในที่ผมดูก็ชอบดูแบบสีแห้งๆอย่างนี้แหละสีแห้งๆเก่าๆเก่าตามสภาพเออไม่ว่ากันถ้าอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบว่าพ่นสีมาเงาวับเนี่ยโอ้โหอันนี้น่ากลัวเลยผมบอกเลยนะในในที่ดูรถที่ผมดูนะ คือไม่ไม่ไม่มันดูยากเพราะว่าเราไม่เห็น ที่มันลึกๆมันแตกมันร้าวหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าประมาณนั้นครับผมแต่ถ้าท่านอื่นมีวิธีการดูไงก็ แชร์มาให้กันดูทำคลิปทำอะไรได้ครับผม ขอบคุณครับ